ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านลุกโภชนานะ ก็พากันมากินนี่ โจ๊กตอนเช้านะคะ แล้วก็โอวัลตินเย็น แล้วก็อันนี้ข้าวเปียกเส้นนะ น่าทานนะ ข้าวเปียกเส้นที่ร้านลุกโภชนานะคะ น่าทานมากเลย เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะ เส้นเหนียวนุ่ม นิ่ม รสชาติอร่อยนะคะ อร่อย อืม
แบบ
อร่อย
อืม
หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากระเป๋านะไปฝากไว้กับที่พักนะคะ แล้วก็ยืมจักรยานของที่พักนะคะ เพื่อว่าจะออกมาสำรวจรอบๆเชียงคานสำหรับวันแรกนะ เพราะว่ารถที่เรามานะคะ คือมาถึงสายแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปภูทอกนะ ก็คิดว่าวันแรกนี้ก็น่าจะปั่นจักรยานเล่นรอบๆเชียงคานนะคะ บรรยากาศเชียงคาน ตอนนี้แปดโมงครึ่งแดดร้อนมาก หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราก็หยุดแวะพักจุดชมวิวแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็แพลนกันคร่าวๆนะว่าอยากจะปั่นจักรยานสำหรับวันนี้นะ อยากจะปั่นไปให้ถึงที่แก่งคุดคู้นะคะ ก็เปิดดู Google Map แล้วก็คิดว่าน่าจะปั่นไปได้นะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะปั่นไปถึงไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตอนนี้นะคะเราคิดว่าเอ่อทางปั่นจักรยานตอนนี้ก็คือปั่นได้ง่ายๆสบายๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองปั่นไปให้ถึงแก่งคุดคู้นะ อากาศ โชคดีวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ Yes wind เป็นโอเค ปั่นจักรยานมาสบายๆ ไม่ร้อนมาก ถ้าแดดออกร้อนมากปั่นมาไม่ไหวแน่เลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่เชียงคานนะคะ ริมแม่น้ำโขง อันนี้เป็นทางที่จะไปแก่งคุดคู้ เมื่อกี้เราเห็นป้ายนะ เขาบอกว่าประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร หรือ สี่จุดห้า กิโลนั่นเอง ก็จะลองปั่นดูไปเรื่อยๆว่าจะปั่นถึงไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองปั่นดูนะคะว่าเราจะไปถึงไหมแล้วเราจะเห็น เอ่อ
ที่กลางน้ำไหมว่าเป็นยังไงนะ ที่แก่งคุดคู้ อันนี้ก็หา search มาจากในอินเทอร์เน็ตนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าเราคิดว่าที่นี่ทำดีนะ เพราะว่า อือฮึ เขาทำทางให้ปั่นจักรยานดีมาก สำหรับการปั่นจักรยานปั่นง่ายๆเลย ไม่ได้ทางไม่ได้ลำบากมากเลยนะคะ ทางดีนะสำหรับการปั่นจักรยาน ที่เชียงคาน ไปอีกลูก
อันนี้เหรอ
ตรงไปอีก ไม่ใช่ อันนี้เขาเขียนว่าวัด
มันชันเทมเพิล
ไปอีก
ไอ คอมมาเซกิโลเมตรเราไปอันนี้เหรอ
ไหน เราไม่ได้ไปเทมโป เราไปแก่งคุดคู้
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
แค่เชฟis open.
นี่นะ ทางจักรยาน แต่ก็ยังมีมอไซค์ขึ้นมาขี่ เมื่อกี้เห็นป้ายอยู่นะคะว่าห้ามมอเตอร์ไซค์เข้ามา แต่ก็ยังเห็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขี่หลายคันเลยนะ งู งูอยู่ที่พื้น เห็นไหมอะ มีงูอยู่ที่พื้นด้วย งูเขียว อันนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิว สุดขอบสยามที่วัดท่าแขกอำเภอเชียงคานนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศลาวนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นจุดชมวิว เรามาแวะพักก่อนนะ ปั่นจักรยานมากันเหนื่อยมาก
แม่อันนี้อะไร แม่
อันนี้ตัวปุ้งตัวหนอนหรือเปล่า น่าจะเป็นหนอนปุ้ง
อุ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่รูปปั้นนะของตำนานแก่งคุดคู้แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประวัติเรื่องเล่าของตำนานแก่งคุดคู้นะ ก็เท่าที่ดูคร่าวๆนะคะ ก็คือมีนายพรานเนี่ยอยากจะได้ควายเงิน แล้วพอดีว่ายิงพลาดนะ เพราะว่ามีเรือสินค้าผ่านมานายพรานก็เลยโกรธเรือสินค้านะคะ แล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยไปวางไว้ที่กลางแม่น้ำนะ เพื่อไม่ให้เรือสินค้าผ่าน แล้วพอดีมีเณรน้อยนะคะ เห็นว่าท่าน เอ่อ นายพรานทำแบบเนี้ยจะสร้างความเดือดร้อน ก็เลยออกกุลอุบายให้นายพรานนะคะ เอ่อ เอาไม้ไผ่เนี่ยทำเป็นคานนะ เพื่อที่จะแบกก้อนหินไป แล้วพอดีว่าคานหักไม้ไผ่ก็เลยบาดคอนายพรานนะคะ ก็เลยทำให้นายพรานเนี่ยเสียอยู่ที่กลางแม่น้ำนะ แล้วร่างของนายพรานนะคะ ก็นอนคุดคู้อยู่ที่กลางแม่น้ำ ก็เลยเป็นประวัติเรื่องเล่าตำนานของแก่งคุดคู้อันนี้นะคะ
อันนี้เรามาเห็นป้ายน่ารักดีนะ เลย by bus แล้วก็ลาว by boat นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดเลยนะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาว ก็จะมีเรือพาข้ามฟากไปด้วยนะ ตรงนี้คือแก่งคุดคู้นะคะ ข้างหลังนี้แก่งคุดคู้ นี่ก็มีร้านอาหารด้วยนะ น่านั่งดีเนาะ ชิลๆบรรยากาศ เรามาถึงแก่งคุดคู้ด้วยจักรยานนะคะ จากตรงที่พักของเราจากเชียงคานเวลาวารีนะ แล้วก็ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าชื่อเวลาวารีหรือเวลานาที <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งพักกันก่อน แล้วก็หาน้ำดื่ม แล้วก็จะปั่นกลับไปนะ โอเค เราทำสำเร็จนะ กับการปั่นจักรยานมาที่แก่งคุดคู้
ตอนนี้นะคะเราก็ปั่นจักรยานนะ กลับมาจากแก่งคุดคู้นะคะ
แซ่
เพื่อที่จะกลับไปที่พักก่อนนะ ก็ถ้าถามว่าปั่นจักรยานไปที่แก่งคุดคู้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เมืองหลวงพระบาง
อย่างแรกเลยก็คือทางสะดวกดีนะคะ ทำทางปั่นจักรยานเนี่ยดีเลยนะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะไกลนะ ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่สูงอายุหรือว่าคนที่มีปัญหากับข้อเข่านะ ไม่แนะนำให้ปั่นจักรยานไปนะคะ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะ แต่สำหรับเรากับลูกสาวเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ
ถ้าขับช้าๆ
ก็ ปั่นไปด้วย แล้วก็หยุดพักถ่ายรูปกันไปด้วยนะคะ ก็ ปั่นไปได้นะ ชิลๆ ไม่ได้ลำบากมากมายนะ
นี้เราอยู่กันที่วัดศรีคุนเมืองนะคะ วัดศรีคุนเมือง เชียงคานนะ จังหวัดเลย นี่ก็เป็นภายในบริเวณวัด
ก็เราเห็นนะคะ ตรงศาลาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินมาสำรวจนะคะ ก็เท่าที่เห็นนะ ก็เป็นภาพวาดฝาผนังนะคะ ก็มีประเพณีไทยแล้วก็ทศชาตินะคะ ของพระพุทธเจ้านะ
ประเพณีทำบุญปีใหม่ สงกรานต์ กลองยาวบั้งไฟ ชาติที่ห้าพระมโหสถ ชาติที่หกพระภูริทัต ประเพณีงานบุญ แข่งเรือ ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ลอยกระทง ชาติที่เก้า ชาติที่สิบพระเวสสันดร วัดศรีคุนเมือง หรือวัดใหญ่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ภายในวัดมีสิ่งสำคัญ คือ สิมอุโบสถและศิลาจารึก มีข้อความระบุว่าสิมหลังนี้สร้างโดยพระยาอนุพินาถและครอบครัว เมื่อปี พ.ศ. สองสามแปดศูนย์ สิมหรืออุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐฉาบปูน หันหน้าไปทางตะวันออก ขนานกับแม่น้ำโขง ผนังค่อนข้างเตี้ย โอเค สิมอุโบสถ หลังคาซ้อนปีกนกแคบ ตรงไหนหนอ น่าจะเป็นอันนี้ แน่ๆ สิมอุโบสถ
เป็นอันนี้ก็ได้ทุกคน
น่าจะเป็นอันนี้แหละ ที่ทั้งสองข้างมีรูปปั้นของยักษ์คู่กับสิงห์นั่ง ใช่ แล้วก็หน้าบันมุกเป็นไม้แกะสลักทั้งด้านหน้า ลายเทพพนมด้านหลังลายพรรณพฤกษา น่าจะเป็นโบสถ์หลังนี้ อายุเก่าแก่ของวัดศรีคุนเมือง
ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในพระอุโบสถนะคะ แล้วก็ไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนังนะ ซึ่งเป็นภาพเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะ ที่เราปั่นจักรยานเล่นกันรอบๆของเชียงคานนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วคราวหน้าเนี่ยจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Kannst nicht Foto, gell? Nur drinnen.